สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้ก็อยากมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบเด้อค่ะว่าในหลาก็เหลืออยู่หนึ่งอันเด้อค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามได้เด้อจ้ะ สำหรับในหลา ส่วนที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็เป็นของท่านผู้ใหญ่ใจดีทางจังหวัดระยองเด้อค่ะ เพิ่นก็อุดหนุนมาหลายรอบแล้ว แม่บุญหลายฟืมทองก็ขอขอบพระคุณท่านหลายๆ เด้อค่ะ นี่ก็คือในหลาเด้อจ้ะ เหลืออีกบ่หลายแล้วจ้ะ เหลืออยู่แค่หนึ่งตัวค่ะ สำหรับในหลาเด้อค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจกำลังคืออยากได้อยู่ก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้เด้อค่ะ หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้คลิปนี้ก็ได้ค่ะ สำหรับในหลาเหลืออยู่บ่หลายค่ะ เหลืออยู่หนึ่งตัวค่ะ ก็มีสินค้าพร้อมส่งค่ะ